ภาพปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักบันลือโลกนะครับ ภาพปู่ม่านย่าม่าน ม่านหมายถึงคำที่ชาวล้านนาโบราณเรียกชาวพม่า ดังนั้นปู่ม่านย่าม่านน่าจะหมายถึงหญิงชายชาวพม่า เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในวัดภูมินทร์ วัดสวยงามที่มีชื่อเสียงในจังหวัดน่าน เป็นฝีมือการวาดนะครับของหนานบัวผันหนุ่มท้องถิ่นชาวไทยลื้อ วาดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ขณะซ่อมแซมบูรณะวัดภูมินทร์ในสมัยพระเจ้าอนันตฤทธิวรเดชครองเมืองน่าน ใครไปถึงน่านแล้วแต่ไม่เห็นภาพนี้ก็คือไปไม่ถึงเมืองน่าน ซึ่งภาพจิตรกรรมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวในชาดก และก็แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวน่านในอดีต แต่ภาพปู่ม่านย่าม่าน เป็นหนึ่งในภาพที่มีชื่อเสียงของงานจิตรกรรมฝาผนังดังกล่าว ด้วยได้รับนะครับการยกย่องว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทั้งด้านองค์ประกอบและก็อารมณ์ รังสรรค์โดยศิลปินนิรนามชาวไทยลื้อ ที่เคยสร้างงานจิตรกรรมที่วัดหนองบัว อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ด้วยเปรียบเทียบภาพจิตรกรรมทั้งสอง ก็พบความเหมือนทั้งลายเส้น สีสันใบหน้า และฉากกว่า สี่สิบ จุด แทบจะพิมพ์เดียวกัน รายละเอียดของปู่ม่านย่าม่านเป็นภาพที่แปลกแยกจากรูปอื่นๆ แสดงให้เห็นรูปของชายหญิงคู่หนึ่ง โดยบุรุษใช้มือข้างหนึ่งเกาะไหล่สตรี แล้วมืออีกข้างหนึ่งป้องปากคล้ายกับกระซิบกระซาบที่ข้างหูสตรีผู้นั้น ด้วยในตากรุ้มกริ่ม แฝงไปในเชิงรักใคร่ บุรุษในภาพสักลายตามตัวขมวดผมไว้กลางกระหม่อม พร้อมผ้าพันผมแบบพม่า นุ่งผ้าลุนตยา ส่วนสตรีในภาพแต่งกายไทยลื้อเต็มยศ การแสดงท่าทางกระซิบหยอกล้อดังกล่าว มิใช่การเล้าโลมของคู่รักหนุ่มสาว หากแต่เป็นการแสดงความรักของคู่สามีภรรยา มิได้สื่อถึงเรื่องกามารมณ์แต่อย่างใดเลยนะครับ